สวัสดีครับผม BIG NAPAT Viral Story นะฮะ วันนี้นะฮะ จะมา Reaction ตัวอย่างหนังตัวอย่างแรกเลยนะครับของ Godzilla vs Kong นะฮะ คือมันติดอยู่ในใจตลอดเลยครับว่า ไอ้ Kong เนี่ยมันจะสู้ Godzilla ได้จริงๆเหรอนะฮะ คือตอนนี้หลายคนอาจจะได้ดูก่อนผมแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งว่าง ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะไปดู แล้วก็ใครที่ยังไม่ดูดูพร้อมกันเลยนะครับ ไปเลย
This is our only chance.
ฉากใหญ่โตเหมือนกันนะเนี่ย ดูทรงแล้ว
We have to take it.
เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยโลโก้สวย โลโก้สวย
We need Kong. The world needs him to stop what's coming. And this child, she's the only one he'll communicate with.
I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her. And I think that in some way,
เฮ้ยดูน่ากลัวแล้วมีความแบบ
Kong did the same.
กึ่งกึ่งอบอุ่น มีความ hope hope อยู่เหมือนกันนะนึกถึง How to Train Your Dragon อะไรอย่างเงี้ย mood tone อะไรอย่างเงี้ยโอ้มาแล้วฮะ ตามสไตล์หนัง Godzilla ต้องมาแล้วโอ้ Godzilla มาแล้ว โอ้ยังกับคราเก้นนะฮะ โอ้ยนี่มันหนวดปลาหมึกหรืออะไรเนี่ย เย้มันเจอกันบนเรือเลยเหรอ นึกว่าเจอกันในเมือง โอ้โห <laughs> โอ้โห มันอยู่บนเรือสองตัวได้เลยเหรอ เรือมันไม่คว่ำตายเลยเหรอ โอ้โห
These are dangerous times.
โอ
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
้
There is something provoking him that we're not seeing here.
I'm of the same opinion.
The myths are real.
แม่งโคตรล็อกเลย
There was a war.
โอ้โห
And they're the last ones standing.
I keep reaching for greatness because I'm built from it.
Who bows to who?
Nobody gonna stop me.
Kong bows to no one.
โย โอ้โห โอ้ Godzilla ปะทะ Kong วู้ <laughs> โอ้โห แม่ง mass แบบไม่รู้จะ mass ยังไงแล้วนะฮะในนี้ โอ้โห ฟัดกันให้ยับเลยครับผม คือ ต้องบอกเลยว่ามัน น่าดูจริงๆ ถ้าพูดถึงความเป็นหนัง mass อะคือผมบอกเลยว่าคำเดียวนะ IMAX ครับผม เท่านั้นเลยนะ แบบ only in IMAX เท่านั้นอะเพราะว่าการดูสัตว์ประหลาด2ตัวที่มันแบบว่ามีชื่อเสียงมากๆ ทั้ง Kong ทั้ง Godzilla นะครับ ที่จะต้องมาแบบสู้กัน ซึ่งแบบว่า คืออย่างที่เขาบอกอะถึงแม้ว่า Kong เนี่ยจะไม่รู้จะสู้ Godzilla ยังไง แต่ว่าถ้ามันจะเอามาสู้กันได้ขนาดเนี้ย มันต้องมีดีแบบ something แน่ๆ ในแบบที่คนดูหนังก็ยังไม่รู้อะฉะนั้นผมว่าก็ยิ่งลุ้นนะว่ามันจะเซอร์ไพรส์ยังไง มันจะเซอร์ไพรส์เรายังไงนะฮะ อย่างไอแสง Godzilla ที่มันโผล่ออกมาเป็นแสงเลเซอร์ใช่ไหมฮะไอตัวแบบอะไรอะไอตัวพลังงานของมันอะผมไม่รู้จะเรียกยังไงนะฮะ ก็ดูแล้วก็ ดูแล้วไม่แล้วก็มีพลังแล้วส่วนไอตัว Kong เนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยนะฮะ ดูแล้วก็มีความน่ากลัวอยู่ประมาณนึงเลยแหละ ดูแล้ว ถ้าดีก็ดี ถ้าดุก็ดุเลยอะคือผมไม่รู้เลยว่ามันจะมาไม้ไหนนะครับ แล้วก็เหมือนกับมันถืออาวุธด้วยนะฮะ เหมือนเป็นดาบหรือว่าอะไรสักอย่างที่เราดูยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ เหมือนเป็นดาบเลยอะซึ่งแบบถ้า Kong ถือดาบนี่คงน่าดูเลยนะ หรือเป็นเศษเหล็กก็ไม่รู้นี่เราก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วไอ้ Kong เนี่ยตอนแรกเราเห็นว่ามันถูกใส่โซ่มาบนเรือใช่ไหมแต่พอ Godzilla มันขึ้นมาปั๊บเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันตัดฉากอีกทีนึงไอ้ Kong มันไม่ใส่โซ่แล้ว มันพร้อมที่จะฟัดกับไอ้ Godzilla แล้วนะฮะ แล้วคนนะ <laughs> คนจะกลายเป็นส่วนเกินของเรื่องนี้หรือเปล่านะ มันจะกลายเป็นหนังที่แบบ let them fight ทั้งเรื่องเลยหรือเปล่า ต้องไปรอดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าดูน่าติดตามมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนแบบตัวเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยนักแสดงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ดูโดดเด่นเท่ากับตัวสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเรื่องนะครับ อย่าง Kong เอยหรือว่าตัว Godzilla เอยซึ่งแบบว่าคนคงจะไปดูแบบสองตัวนี้ปะทะกันนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ถือว่าเป็น อีกจุดหนึ่งนะฮะ ก็มีน้องมิลลี่เนาะมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์ที่โผล่มานะครับ ที่เราก็เห็นนางตั้งแต่แบบเรื่องที่แล้วแล้วก็เขาก็ออกมาโอเคนะ ดูโอเคเลย แต่ว่าไอ้ Godzilla vs The King of Monster เลยนะคือตัวอย่างอันนั้นดีมากเลยนะ ชาเลดูอะไรเนี่ยแบบ มันบิ้วแบบโคตรดีเลย แต่ว่าพอหนังจริงปั๊บอ่ะมันก็กลายเป็นหนังฟัดฟัดกันแล้วแบบมันไม่มีอะไรโดดเด่นอ่ะมันดูแล้วมันก็น่าเสียดายไงรู้สึกว่าเสียดายที่เขาอุตส่าห์ปั้นมาขนาดนั้นมันไม่ work อ่ะ แต่ว่าพอเป็น Kong เนี่ย ก็คงไม่ต้องหวังเรื่องบทอะไรเยอะ แต่ขอมันๆอ่ะขอมันๆแล้วก็แบบมีอะไรบางอย่างที่มันผูกแล้วมันดู make sense ซะหน่อยหรือว่าแบบดูแล้วแบบ ให้เราตามได้เรารู้สึกว่ามันมี emotional บางอย่างที่เรารู้สึกร่วมไปกับมันได้อย่างไอตัวอย่างเนี้ยก็รู้สึกว่ามันก็มีเหมือนกันนะอย่างแบบไอตัวเด็กเอยหรือว่าตัวไอ Kong เอยก็รู้สึกว่ามันก็มีความสัมพันธ์บางอย่างเพราะว่าถ้าย้อนไปถึงแบบยุคก่อนหน้านี้ที่แบบว่าตัว Kong เนี่ยเขาก็จะมีความสัมพันธ์กับตัวผู้หญิงเนาะที่แบบว่า เขาก็จะต้องแบบตามกันไปในเมืองกัน จน Kong ต้องขึ้นตึก Empire State แบบที่เราเห็นเป็นภาพจำทั้งหลายอะแต่ว่าอันนี้เราก็อาจจะแบบน่าจะได้เห็น Kong ในมิติใหม่นะ อันนี้ผมเดา แต่ว่าก็คงจะมีความแบบ ในหนึ่งก็คงมีความผูกพันกับมนุษย์ประมาณนึง ส่วนอีกในหนึ่งก็คือพร้อมที่จะไปฟัดไปเหวี่ยงสุดๆนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม ก็ส่วนใหญ่นักแสดงก็กลับมากันเยอะนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนครับที่เราจะได้เห็นว่า กลับมาทำหนังเรื่องนี้กันนะครับ โดยที่ตัว ใช่อเล็กซานเดอร์สกากาดก็กลับมานะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นพระเอกของตัวเรื่องเลยเนาะเป็นนักแสดงนำนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ Godzilla ปะทะ Kong นะฮะ ก็ มีอะไรอีกไหม อ๋อ คนเขียนบทเป็นคนเขียนบท Thor Ragnarok ด้วยนะฮะผู้กำกับชื่ออดัมวินการ์ดนะครับผม เดี๋ยวขอเช็คใน IMDb เลยว่าเขาทำอะไรมาบ้างนะครับ ไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกัน เคยได้ทำเรื่อง The Great Blair Witch ไอ้เรื่องนี้ก็เหมือนกับ ดังอยู่ประมาณนึงนะ The Great นี่ไม่เคยดู You Are Next ก็ไม่เคยดูนะครับ แต่ก็ เขาก็เคยทำอ๋อ Death Note เวอร์ชันฮอลลีวูดใช่ไหม เอ๊ะ เวอร์ชันไหนวะเนี่ย เออ ใช่เวอร์ชันฮอลลีวูด ก็ต้องไปรอดูครับ เพราะว่าเป็นผู้กำกับที่ผมไม่ค่อยรู้จักนักนะฮะ แต่ก็ดูจากตัวหน้าหนังแล้วก็น่าจะค่อนข้าง mass อยู่พอสมควรอ่ะ ก็เอามันๆโดนๆนะฮะ ก็เชื่อว่าน่าจะมีคนเสียตังค์ไปดูเยอะครับ หลายคนก็ค่อนข้าง hype แล้วสองตัวสัตว์ประหลาดนี้นะครับ ก็ รอติดตามตัวเต็มกันต่อไปครับ น่าจะมี trailer ออกมาอีกแล้วก็ถ้าหนังเข้าก็เจอกันแน่นอนใน IMAX นะครับ โอเค ใครที่ชอบreaction อย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะ Big NapAt Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับ ก็จะมีคลิปหนังใหม่ๆ มาเล่าสู่กันฟังมา react กันมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย